ต้องบอกไหม
ตอนนี้ นี่ครับกำลัง
ห้าเส้น
กำลังหัดกอ
จักสิ
กอ
สิบสองเส้น
หวดครับ
สอง
ใช้สิบสองเส้นเด้อนี่ครับลูกศิษย์สามคนนี่ครับ นะครับนี่ครับ
ได้ห้าเส้นแล้วบัดนี้เส้นที่หก
อ่าดูครับ
เดี๋ยวฟ้าวฟ้าวฟ้าวใจเย็นใจเย็น
ถ่ายแบบ
เส้นที่หกก็พับเครื่องเด้อ
เย็น ใจเย็นเย็น
ได้หาเส้นแล้วเส้นที่หกพับครึ่งนะครับ กับวิธีการเด้อครับเด้อจำมาเด้อ นะครับ ผู้หัดผู้สอนให้ลูกให้หลานให้ พี่น้อง
เจ้าอย่าเอาไว้เด้อใช่ข่อยทำแต่ข่อยเมื่อนี่เด้อ
เออเจ้าก็ไปโดด
ปล่อยไปน้ำไผ่ข่อยเด้อ
อืมไปเบิ่ง
ความรู้นี่บ่
อืมความรู้อย่าเอา
ไล่
แมน
ไว้เด้อติ
อย่าเอาไว้เด้อ
มาวิชานำเพิ่นเจ้าก็สิบ่
เอาเส้นเขียวใส่น้ำบ่
ได้ได้เท่าไหร่ล่ะนี่ได้ได้หาแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เมื่อเนี่ยบ่ แล้วหกพับครึ่งครับ
เส้นหกพับเจ้าบ่เหยียบเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ฮะ
เจ้าบ่ตีน
โอ้เหยียบบ่บ่
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
อืมมื้อเจ้าตะเบิ่งนี่เด้อข้อย
เส้นที่หกพับ
ข้อยสิเน้นนำเพิ่นครับ
พับใส่
พับบ่นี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 ่
พับครึ่ง
นี่ครับ
พับไว้บ่
จุ่มน้ำ
เอาเอามาจุ่มในอ้อเอาน้ำมาจุ่มอ้อ
จุ่มน้ำ
เอาเส้นแข็งหรือเส้นอ่อนก็ได้บ่
จุ่มน้ำ
เส้นก็เฮาสิเสียบนี่
นี่ครับถ้าให้เห็นชัดๆนะครับเด้อ
แล้วแล้วบ่นี่แล้ว
นี่ตีนมันครับแตกตีนแตกความ
นี่แล้ว <laughs> ว่าอยากให้ทายน่ะ
ทายหอดตีนเปียกสิ
อ่า อันนี้ครับนี่
อันนี้คือก้นมันใช่ไหม
นี่ นี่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 ที่อายเฮ็ดเห็นบ่นี่
พับครึ่ง
นี่ครับ
บัดนี้เฮาก็ย้อนหนึ่งขอกฟังเบิ่งซะก่อนจะฟ้าวเฮ็ดนั่นน่ะย้อนหนึ่งขอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงให้มันทันให้พ่อทออยู่
อันอันตัวภาพนี่เอาใส่กลางแล้ว
เลี้ยงมันพ่ออยู่
แล้วเรียกอีกสิบเซนห้าเซน
มันบ่แม่นจังซั่นพื้อออกพื้อออกนี่แหมพื้อออกนี่แหมนี่แหม
นี่เอ้ยพื้อออกแล้วแทกมันเสมอกันไหม
พื้อออกเส้นพับน่ะ
ให้มันเห็นห้อยพับซื่อๆ
นี่แม้พื้อออกเลยเอาออกสิเลยละพังสิเลย
พื้อออกมันเพียงกันไหมมันเพียงกันจังซี่แหมนี่แหม
เออนั่นดิ
มันเพียงบ่ล่ะ
เห็นเพียงกัน
เรียง
เพียง
เจ้าเหยียบไล่ไหมเหยียบไล่ขวางคือข่อยนี่แหมเหยียบตีนไหม
จะเหยียบกับบ่คือล่ะเด้
อืม
แต่แต่ไปถ่ายคลิป
อีอีห้าเส้นบ่ ละอันต่อจากหมองพับค่ะ
ทั้งหมด ทั้งหมดสิบสองเส้น
ทั้งหมดสิบสองเส้น
นี่
เส้นที่หกพับครึ่ง
นะครับ
นี่
เออ
แล้วเอาไปอีก
หกเจ็ดแปด
นี่ครับ
เริ่มแรกเพิ่น
เริ่มแรกครับนี่ครับก็ไม่ไหม้ครับ
เก้า สิบ สิบเอ็ดบ่
สิบสอง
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 นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อืมมันจะได้เป็นหู้อยู่กลางเห็นบ่
นี่ครับ
สิบเอ็ด
แต่สูงนี่ก็ไม่มีประโยชน์อิหยังที่มันคือซอยหมู่กับบ่มาเนาะ
อืม
สิบสอง
เนี่ยเรียนรู้นะครับคุณจำเอาจำไม่ได้ไปดูช่องช่องสาเกตนครชาแนลเด้อ นี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่ง
ครบละไป
สอง
นะสิบสอง
ใช้ล่ะ
สาม
ก็คาดปานนี้จับสองกลางเส้นที่พับหัน
สี่ ห้าหก
เอาไปมองหันบ่
จับสองกลางเส้นที่พับ
เลิกไปจากเส้นภาพบ่
เส้นพับไปทางไหน
นี่ดิ
นี่เส้นภาพ
สองจับสองเส้นมันคนละฝั่งทางอยู่เด้คนละฝั่งทางอยู่เด้
สอง
นี่แม่นี่แม่
สองทางไหน
สองนาทีบ่นี่บ่
สองทางเอาหัก
ดูกันชัดๆ
ยกสองที่เฮาหักนี่บ่
แมนยกสอง
เออก็ว่านั่นไหม
นี่เห็นบ่เนี่ย
ยกสองกับเส้นเฮาหักสองเส้นเส้นสองอันเป็นเส้นหักกันบ่
เห็นบ่
นี่ครับ
เออก็ยกข้างนี้
มันเป็นลายของมันนะเห็นบ่เนี่ย
ยกสองสองไปเลยบ่
หนึ่ง หนึ่งสองสามบัดนี้หนึ่งหนึ่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
อันตัวนี้ยกสองก่อนบ่
ยกสองเส้นหักนี่ยกสอง
นี่ แล้วก็ยกสามบ่
ขวมสองย่อสาม
บัดนี้ความสองยกสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาคาดเดี๋ยวอาจจะบอกอืม
ความสอง
ทางนี้มันคือบ่พอสามสัน
ความสอง
มันคือมีเส้นเดียวยก
เดี๋ยวใส่สิบสองไป เออมันไม่เส้นเดียวก็ขวมสามเอาได้แม่กับสามกับสองเส้นกลางเด้
เออเขาใส่เขาเอา
ถือบ่นี่
เดี๋ยว
อันนี้ฮอดไซแล้วครับ
ใส่เส้นเจ้าหัก
นี่เส้นหัก
อันนี้มันมันฝ่ายนี้ฝ่ายนี้หกเส้นมันวะ
อืม
ฝ่ายนี้หกเส้นเจ้ายกสองกลาง
ยกสองขวมสองบ่เครื่องกลางหั่นโอ้
อืม
แล้วก็ความสามย่อหนึ่ง
แม่นแม่นแม่นว่า
เอามันคืออันนี้
นี่นี่ย่อไปเลยบ่ต้องไปจับนี่นี่เป็นสามมันบ่นี่
ตัวนี้มันคือสี่สัน
สาเอาจะใส่จักเส้นจะคือว่าใส่สิบสองสนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันดิ
โอ้ย เจ้าออกเส้นหนึ่ง
เอาใส่สิบเอ็ดจ้ะบ่
สิบสอง
สิบสองหยังมันคือสี่
ไฟละหกเส้นไหมหนึ่งสองสามเจ้าก็ต้องใส่ไฟนี่ตัวอีกเส้นหนึ่งเออ
ใส่สิบสองอยู่ต้องเอาแบ่งบ่ครึ่ง
เออแบ่งมันครึ่งใส่หมองเจ้าหาที่ใส่เส้นนี้บ่
อืม นี่เส้นนี้
เออบัดนี้เจ้าก็จับสองข้ามสามย่อหนึ่งเออมันจะเป็นสามเส้นบัดนี้บัดนี้บัดนี้ค่ะเจ้าย่อสองเส้นบ่เจ้าตะข้ามสองย่อสามเดี๋ยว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 ตัวนี้ก็หักอีกมันจังสิเกิ้งกันเอาใส่เข้าไป
ใส่หมองฮักเลยวะ
ใส่เอาหักบ่ต่อหักให้มันซื้อกัน
หมองฮักต่อฮักใส่กัน
เออมาหักต่อหักใส่กันวันนี้อีกเส้นที่สองเจ้าก็
เส้นสารที่แรกนี่ก็หักบ่
เจ้าง้อสามย่อสามเห็นบ่เอาย่อไว้สามแล้วก็ตัวนี้ย่อสองย่อสองซะก่อนแล้วก็ข้ามสามมาย่อหนึ่ง
จ้ะ บ่ย่อทอกัน
ยังบ่ทอกันเจ้าเฮ็ดเป็นไฟไฟไฟมันซะก่อนมันจะได้เป็นหู้อยู่กลาง
มันก็ลืนคู่เนี่ยนักเรียน
เอาคือไปถามคู่คู่ถามล่ะ
เอาก็จะถามเพิ่นมันจังรู้จักเนาะ
มันจะเป็นหู้อยู่กลางเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออข้อยว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่อันสารมันจอดกันหม้องฮู้นี่
อืม
มันนั่นน่ะมองเขาขึ้นน่ะนะ
จัดเส้นให้มันทีๆกันให้มันเข้าเรียงเรียงกันอย่ามันห่างคัก
นี่ครับก็สิเป็นเด้อครับเด้อมาหัดมาสอนนี่
คันทั้งข้างมันก็บ่เป็นคือว่า
ผู้สอนกับผู้หัด
ห่างเรียงเออ
ครับ ก็สิเป็นครับ
เอาคุมไว้เอาตีนเหยียบเออเหยียบไล่นั่นน่ะเออ
ครับ
นี่
ไปบ่ได้
แต่ทอกต่อมันทอกันพยายามจัดเขาซะก่อนอย่าฟ้าวอย่าจัดข้ามไปครึ่งละหกเซนให้มันอยู่ไฟละหกเซนหนึ่งสองสาม
เฮ็ดไปทางนี้บ่ได้
นี่นี่มันอยู่ไฟละหกเซนนั่นสิเห็นบ่นี่มันอยู่ไฟละหกเซนหกเซนนี่ได้แล้วบ่ปะนี่ย่อสามความสามบัดนี้แม่สามแล้วเป็นสามสามตัวนี้เอาสามย่อไว้ความสามไปไฟนั่นย่อสาม รวมสามไปย่อสามย่อดันว่าเอาใส่ แทกตอกมันเพียงกันรูปมันเพียงกัน เพียงกันแล้วก็จัดเขา มันนี่แม่สามมันบ่แม่หนึ่งหนึ่งก็คืออยู่กลางหนึ่ง ขามหนึ่ง ขามหนึ่งย่อสามอย่าถิ่มสามอีกหนึ่งสองสามบัดนี้เอาขาม ขามสาม
ข้างนี้ขามสามบ่
ไม่ใช่ขามสามย่อสอง ขามสามย่อสองเออมันก็จะเข้ากันไปจังซี่เอา
บัดนี้ บัดนี้เด้อมันสิบ่เป็น
อืม
ย่อบ่คือเก่าจักบาทนี่
ดึงไปดึงไปบ่มันมันนี่ นี่ มันสิไปจังซี่เห็นบ่
อืม
บัดนี้จะได้แม่หนึ่งแล้วบ่แม่หนึ่งแล้วบ่นี่ บัดนี้จะสิแม่สองได้บัดนี้ก็ย่อสอง ย่อสองฝ่ายเดียวนี่ซะกันย่อสองแล้วขามสามย่อหนึ่ง บัดนี้ขามสองมานี่ย่อสาม หนึ่งสองสามบัดนี้เอาโอเค นี่ แทก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แทกมันเสมอกัน แทกมันเสมอกัน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แล้วก็จัดเขาน้ำต้องพยายามจัดเขาอย่าให้มันบานออกมันสิมันจะมันกลมันสิบ่งาม เออบัดนี้มันมันตกแม่สองแล้วแม่สามบัดนี้ แม่สาม
ยกสามเลยบ่
แม่นยกสามกลางยกสามกลางแล้วขามสามย่อสามบัดนี้ เออมันสิฮอดแม่สามเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ไป ฮอดแม่สามคือจบบัดนี้นับหนึ่งบัดนี้ หนึ่ง
ยกหนึ่งแต่ครั้งนี้บ่
นกฝ่ายนี้แม่นหนึ่งแล้วก็ขามสามย่อสองบัดนี้ก็ขามหนึ่งย่อสาม จะย่อหนึ่งกลางเขาได้จะสิขามซ้ำนั่น เอามันสิมากันเทียละหกเส้นหกเส้น อืม บัดนี้จะย่อหนึ่งแล้วบัดนี้แม่สองได้ไหมแม่สอง
ย่อ ยกสองครั้งนี้
ย่อฝ่ายเดียวมันสุดขอดสามซะก่อนย่อฝ่ายเดียวมันสุดสามซะก่อน
ไฟนี่บ่
แม่นจะสิเฮ็ดทีละฝ่ายเออ
ย่อ ย่อสอง
แม่น
ขามสาม
ย่อหนึ่ง
บาดนี้ย่อ
จะย่อกลางเท่าไหร่
ย่อสอง
ย่อสองจะก็ขามสองไปให้พ้นขามสองย่อสาม
ย่อสองมันขามสองกันมาทางนี้
ขามสองย่อสามขามสองย่อสามเออมันจะขึ้นมานี่เท่าละหกเซนหกเซนหนึ่ง
โอ้มันขึ้นสามหกลงหก
แมนแมน มันจะฮอด
ขึ้นหกลงหก
มันจะฮอดแม่สาม เออมันจะเข้าไปบัดนี้จัดเข้าไป
เป็นแล้วบ่
จัดเข้าไป
นี่ครับวิธีการครับก็กำลังกอครับก็
บัดนี้สามบัดนี้แม่สามบัดนี้สามสามหนึ่ง
ยกข้างเก้า
ก็หวด
เป็นสามแม่นสามหนึ่งเป็นสาม
เป็นบ่
ขามสามไปฟังนั้นบัดนี้มันสิย่อเท่าละหกเซน นั่นละ เอาได้ไป บัดนี้ไฟนี่มันครบสามแล้วบ่บัดนี้
มายกข้างนี้เห็นบ่
บัดนี้ย่อหนึ่งบัดนี้หนึ่งแม่หนึ่งบัดนี้
หนึ่งข้างนี้
หนึ่งกลาง ก็ขามหนึ่งมาไฟนี่ เออขามหนึ่งย่อสาม ถ้านั้นขามสามย่อสองนี่สิเป็นแม่หนึ่งได้บัดนี้ แต่ว่าบ่ให้เกินหกเซน นั่นล่ะมันสิไปซั่นล่ะ
อืม สิบ่ได้เขียนจุดเอาบ่เนาะบัดเนาะ
นั่นล่ะ อืมเจ้าก็เบิ่งมันมันเบิ่งมันยากดอกเบิ่งลายมันนี่นี่นี่เส้นกลาง
บัดนี้ยกสองบ่
ยกสอง
ยกสอง
ขามสามขามสามนั่นนั่นก่อน นั่นละแล้วไปขามสอง คือจะย่อสองกลางแล้วเจ้าก็ขามสองมากนี่ก็สองขามสองคือเก่า
คุณดอกอ้อเป็นหรือยังครับ
เป็นแล้วจ้า
เอาให้ท่านได้เป็นเด้อนี่เด้อ
คือจริงเถอะโอ้
มาผีก่อน
นี่ กัดแต่ใดมาตัว
เบา ยกหางจ้วกมาหนึ่งวะ
โอ้ ย
อืมเขาเบิ่งตัวอย่างแต่
แลนแลนปัน
บ่ถูกมันบ่ถูก
<laughs>
<laughs> เขาเบิ่งตัวอย่าง
มันบ่
เออ
เพิ่นว่า
ถูก
แลนป่านงูสิงเลย
มันต้องสามเนี่ยมันต้องแม่สามเนี่ยแม่สามทุกคน
เอามาก็ดู
แลนป่านงูสิงไปจวกไป
แม่สามทุกคน
พ่อพ่อ
ตัวนี้ถืออยู่บ่
สาม
พ่อ
แล่น
สองเสีย
แม่น
แล่นจวกจวกบ่
คันคัดกันตัวแรกมันคัดกันมันเป็นผู้มันเป็นไฟไปมาเนี่ย
พ่อ พ่อยกหางให้ว่าเป็นตะไดตีตะได
โอ้ยเส้นเดียวของดอกอ้าย
นี่
ตัด
นี่ดิ
อืม เอาบัดนี้แม่หนึ่งบัดนี้ย่อหนึ่งกลาง
เออ
ย่อหนึ่งกลาง
นี่บ่กลางบ่นี่
นั่นละเออขามสามนี่แต่ว่าขามสามเจ้าก็มาย่อสามอีก
อืม
เนี่ย สิมันมันมันบ่หนีไปใส่ดอกมันหนึ่งสองสามนี่มันครบสามแล้วมันบ่ เจ้าสิมาแม่หนึ่งได้บ่นี่ฝ่ายนี่ ฝ่ายนี่มันมันมันคือสามคืออยู่กลางน่ะคือจบเออเราไปเจ้าสิมาหนึ่งนี่
มันครบแล้ว ถ้ามีสามอยู่กลางก็จบแม่นบ่คือแล้วต้องมาเอาไฟทั้งพี่
แม่น นี่เออบัดนี้เจ้าก็คันเจ้าย่อหนึ่งขอย่อกลางปั๊บเจ้าก็สิขามหนึ่งก็สิมาย่อสามมันสิขึ้นเทื่อละหกเส้นเนี่ยนับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย สิบ่กลายนี่สิอยู่แต่หก เนี่ยนี่เห็นบ่ บัดนี้แม่หนึ่งนี่คือแม่หนึ่งแล้วบัดนี้บัดนี้แม่สอง มันทองแม่จะคุณฮอดแม่สามเท่านี้นี่
ยกสอง
ย่อสองขามสามบ่
ยกสองหนึ่ง
ย่อหนึ่ง บัดนี้ที่เขาย่อกลางสองเขาก็มาขามสองก็ย่อสาม น่ะ
เฮ็ดแบบเก่าอ้อมไปบ่
แม่นเฮ็ดจังซี่แหละฮอดแต่ฮอดแต่แม่สามฮอดแต่แม่สามนี่ อันนี้แม่สามเห็นบ่
ที่ที่แรก
นี่
เฮ็ด
กลางๆมันยกสองตลอดแม่นบ่
สาม
เฮ็ดให้มันครบสี่ด้าน
บ่
ฮะ
ที่แรกกลางๆมันยกสองตลอดแม่นบ่ นี่แม่มาสองอีกบ่นี่
เอา อันนี้สองแล้วก็แม่สามบัดนี้แม่สาม นี่ นี่ก็แม่สามขามสามเนี่ยสามนี่มันได้ดอกฝ่ายนี่ก็ครบสามแล้วบ่
ครับ
เจ้าสิมากอมาอีกก็คือย่อหนึ่งกลางเจ้าก็ขามหนึ่งก็ย่อสาม บัดนี้ขามสามย่อสองมันก็จะได้ฝ่ายนี่มาสามเส้นอีกคือเก่าก็เป็นหกนะ นะ เห็นบ่บัดนั่น อืม นี่คือฐานมันเนี่ย มันสิเอาไปก่ออยู่บ้านก็เฮ็ดง่ายๆ อืม ทางนี้มันเป็นมันเป็นแม่สองแล้วบัดนี้ เจ้าก็สิย่อสาม จ้ะ
คือสี่ด้านนี่ทำเหมือนกันหมดเลย
ทำเหมือนกันหมดเลยนี่สิ นี่ เนี่ย อ่า แม่หนึ่งเนี่ยนี่ บัดนี้ข้อยได้ยกหนึ่งแล้วบัดนี้ข้อยจะมายกสองข้อยข้อยยกสองปั๊บข้อยก็สิข้ามมานี่สองข้อยก็สิมาย่อสาม อันนี้ก็สิข้ามสามก็สิมาเหลือเส้นหนึ่ง นี่ไหม มันง่ายอยู่เด้
อืมก็ง่ายเหรอผู้เป็น
บ่เว้าพื้นเฮาจำเฮาเบิ่งลายมันแหม ลายมันแม่ยายเนี่ย ลายมันสิไปจั่งซี้ เฮาก็ข้อยก็เบิ่งลายข้อยก็นั่งเบิ่งลายคือกันข้อยข้อยบ่ได้ให้ผู้ใดสอนข้อยดอก ข้อยก็นั่งเบิ่งลายจั่งซี้ล่ะเนี่ย น่ะเห็นบ่ เฮาเบิ่งลายง่ายคือหยังนี่นี่มันครบสามแล้วบ่แต่ก็สิมาย่อหนึ่งนี่ย่อหนึ่งเส้นนี้แล้วก็ข้ามสามก็สิมาสอง บัดนี้ก็สิข้ามหนึ่งเฮาก็สิมาย่อสาม
ครับนี่ครับลูกศิษย์ครับ นี่ครับลูกศิษย์อีกคนหนึ่งครับ
เจ้าเข้าใจไป
นี่ก็ลูกศิษย์ครับ
นะเอาเบิ่งดิบัดนี้
หนึ่งสองสาม
เอา
ฮะ พยายามจัดเข้าอย่าให้มันคันมันห่างแล้วมันสิไปบ่เป็นมันบ่งามอืม
อันนี้ครับอีกอีกคนหนึ่งครับ
ที่แรกเรามันสองแล้วมันว่าสองแล้วก็สามไปสามไปสามมาเจ้าย่อหนึ่งบ่นี่อันนี้มันมาได้ใส่นี่
น้อหนึ่ง จักเร็ว
อันนี้เจ้าเต็งลงมาหมดบ่
เต็งสามอยู่บ่ตัวนี้
หืมมันจักเส้น
สาม
หนึ่งสองสามย่อตัวนี้เอา
เต็งถึงอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งงงอยู่เอาไปตัวนี้ก่อนก่อนดิอันนี้มันก่อนดิตัวนี้มันก่อนตัวนี้มันก็ไปทางสี่
ตัวนี้คือเต็งแม่นตัวนี้ไล่ไปแม่นอยู่บ่
แม่น
วิทยากร
<laughs> ข้อยก็งงเอ้ยข้อยกับเจ้ามันย่อคนละฟังกันเอาแม่นที่ดอกย่อคนละฟังกันเดี๋ยวสิดอกเอาเหยียบเหยียบไว้
อืม
มันไปถนัดคนละทางเอาบัดนี้ก็ไปบัดนี้สานไปต่อบัดนี้แม่สามบัดนี้แม่สามแม่สามนี่
ย่อตัวใดก่อนย่อตัวนี้บ่
มันเป็นงงๆเลยว่ะก็ไปเออย่อหนึ่ง
นี่ครับ
ขามหนึ่งย่อสาม
ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับในการ
ขามมันนี่ขามหนึ่งย่อสามสินจะย่อแล้วก็ย่อสามนี่จะย่อหนึ่งปั๊บเป็นบ่
สานหวดนะครับเด้อ คลิปนี้คลิปแรก
เข้าใจหนึ่งเจ้าขามหนึ่ง
การก่อ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
ย่อสาม ยกสาม แมนมันนี่เจ้า
อย่าลืมติดตามเด้อสาเกตนคร
เจ้าขามสามมันนี่
ชาแนล นะครับเด้อ
ขามสามเออนั่นล่ะ
รอชม อี พี ต่อไปนะครับ